ซีรีส์ทางลัดสู่ความมั่งคั่งที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่เคยรู้ อี พี หนึ่ง แฉ สาม กับดักดูดเงินที่ทำให้คุณจนตลอดชาติ เงินเดือนก็ขึ้นทุกปี โบนัสก็ได้ทุกปี แต่ทำไมสิ้นปี ชีวิตแม่งยังอยู่ที่เดิม คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าเงินที่คุณหามาแทบตาย มันหายไปไหนหมด วันนี้เราจะมาแฉ สาม กับดักดูดเงิน ที่ทำให้คุณจนตลอดชาติ นี่คือ อี พี แรกของซีรีส์ทางลัดสู่ความมั่งคั่ง ที่ผมตั้งใจจะทำทั้งหมด ห้าสิบ อี พี เพื่อมอบความรู้การเงินในมุมมืดที่คนรวยเขาทำกัน ขอบคุณทุกคนที่ตัดสินใจจะเดินทางนี้ไปด้วยกัน ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาเจอ คุณมาถูกที่แล้ว ตั้งใจฟังให้ดี กับดักข้อที่ หนึ่ง ภาษีคนอยากดูดี กาแฟแก้วละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คุณบอกตัวเองว่าของมันต้องมี ให้รางวัลชีวิต ลองคิดแบบนี้ ถ้าคุณกินกาแฟแบบนี้ ยี่สิบ วันต่อเดือน มันคือเงิน สองพันสี่ร้อย บาท หนึ่ง ปีคือ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท เงินจำนวนนี้ถ้าเอาไปอยู่ในกองทุนหุ้นปันผลดีๆ สิบ ปีผ่านไป มันจะกลายเป็นเงินหลักแสนโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย นี่แหละ ภาษีของคนอยากดูดี ที่คนรวยเขาไม่จ่ายกัน กับดักข้อที่ สอง วัตถุเสื่อมค่าที่อวดสถานะจอมปลอม มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดในกล่อง รถป้ายแดง เสื้อผ้าแบรนด์เนม วินาทีที่คุณจ่ายเงินและแกะกล่อง มูลค่าของมันหายไปแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ทันที มันคือของใช้ไม่ใช่สินทรัพย์ คนรวยเขาซื้อสินทรัพย์ที่มูลค่าเพิ่มขึ้นตามเวลา แต่คนธรรมดากลับยอมเป็นหนี้เพื่อซื้อหนี้สินที่มูลค่าลดลงทุกวัน เพียงเพราะต้องการการยอมรับจากคนอื่น ที่เขาไม่ได้สนใจชีวิตคุณจริง ๆ ด้วยซ้ำ และกับดักข้อสุดท้ายที่อันตรายที่สุด คือการซื้อความหวังที่ไม่มีอยู่จริง คุณยอมจ่ายเงินเดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เพื่อซื้อความฝันที่มีโอกาสเป็นจริงน้อยกว่า ที่คุณจะถูกฟ้าผ่าตายซะอีก คนรวยเขาไม่เคยฝากชีวิตไว้กับโชคชะตา แต่เขาลงทุนในความน่าเป็นไป ลองเอาเงินค่าหวยเดือนละ ห้าร้อย บาท ไปซื้อหนังสือการลงทุนดีๆ อ่านเดือนละเล่ม หนึ่งปีผ่านไป คุณจะมีความรู้ในสมองที่สร้างเงินได้มากกว่ารางวัลที่หนึ่งทั้งชีวิต จำไว้ คนรวยไม่ได้รวยจากการประหยัด แต่เขารวยจากการย้ายที่อยู่ของเงิน จากกับดักดูดเงินเหล่านี้ไปอยู่ในที่ที่เงินสามารถเติบโตได้ด้วยตัวมันเอง แล้วคุณล่ะ ติดอยู่ในกับดักข้อไหน หรือเลิกอะไรเพื่ออนาคตได้แล้วบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กัน เรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน ถ้าชอบความรู้การเงินแบบดิบๆ จริง ๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และที่สำคัญ ช่วยแชร์ออกไปให้คนที่คุณรักและห่วงใยได้ตื่นรู้ไปด้วยกัน แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ